ทำอะไรครับ จะทำอะไรครับ ดื่มนมครับ ดูดู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนดิ สวัสดีค่ะ ไหนสวัสดีค่ะยัง ดู ดูก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ลูก แม่ลูก แม่ลูกก็ตุงลุงตุงลง แม่ลูกก็ตึงเรื่องอะตึงเรื่อง อ๋อเอ้ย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 ออกมาเดินเล่นไหมอ่ะ แล้วมันเฉอะแฉะวันนี้ฝนมันตก ทั้งคืนละทั้งคืนแล้วก็วันก็ปล่อยปล่อยทั้งวันอยู่เนี่ย ตะไอ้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 เอาว่าไงว่าไง อาย เอ้ยไงเอ้ยไง เอ้ยเด้อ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  เอ้ยเด้อเด้อเด้อเอ้ยอยากออกใช่ไหมอ่ะ อยากออกใช่ไหมล่ะ เอ้ยเอ้ยอยากออกใช่ไหมล่ะไอ้หนึ่งดึงดึงเอ้ยเอ้ย ดูแม่ก็อยากจะออกลูกก็อยากออก มันเฉอะแฉะลูกฝนมันตก เอ้ยมันเฉอะแฉะฝนมันตกเอ้ยดึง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  เอ้ยดึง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 เอ้ยดึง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  สวัสดีทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะ สบายสบายสไตล์ยายพรมาแล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ หนูอยากออกค่ะ เอ้ยหนูอยากออกนะหนูอยากออกแม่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 หนูอยากออกหนูอยากออกมาเดินเล่นข้างนอก อ่ะแต่แม่ออกนะมันเฉอะแฉะฝนมันตกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อะเดอเดอเดออะเดอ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 ก็เดอเดอเดออะเดอเดอเดออะเดอเดอเดอ เฮ้ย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  ดูดิ ฮะ ฮะ อยากออกอยากออกอะ อยากออกอ่ะ <laughs> อยากออกอะ หืม ฝนมันตกลูก ไปกัดทำไมอ่ะ ดู หืมหืม หืม ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงกันทุกๆคนทุกๆครอบครัวจ้า ช่วงนี้ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ต่างจังหวัดก็น้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวทุกๆจังหวัดที่น้ำท่วมนะคะ อืมอืมอืมหยอกกันนะแม่ลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ย อยากจะออก อยากจะออก แวะมา เยี่ยมแป๊บหนึ่ง เออ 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 มา แวะมาสวัสดีแป๊บหนึ่ง หนูไปก่อนนะคะ ไว้วันหลังเจอกับหนูใหม่ <laughs> อยากออก เอ้ย หนูอยากออก หนูอยากออกมาเล่นข้างนอก แต่มันเฉอะแฉะไม่ให้ออกน่ะ เออ อืออือ <laughs> ดู ดู เขาอยากออกมาเล่นข้างนอก ดู ดู ไอ้กัดทำไมล่ะลูก แล้วฟันมันก็นั่นดอก กำลังขี้ดื้อเลยค่ะ กำลังดื้อเลย อืม ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะมาเยี่ยมหนูชมหนูกับแม่นะคะ อ่า หนู หนูขออนุญาต ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ดูดู ขอบคุณค่ะ